ต่อ EP 3กันเลย ฮะ ฮะ ทำไม กูงงเลยเนี่ย โอ้ยอันทำไมวะเนี่ย อุตส่าห์เล่นสี่สี่เนาะ เลย ฮะ ฮะ กูเชี่ย ไอ้ห่าหัวแม่มึงไอ้ห่า คุณตี จะร้องกิดอะ ไม่เล่นแล้วก็ได้วะ อุ้ยคลิปดีก็มาบอกเลยแหละทำไมมันเข้าไม่ได้วะ ก็งงนะ ทำไมมันเข้าไม่ได้วะ กูสงสัยดิกันนิด กูยังไม่ได้ชุดเชี่ยนี่เลยเนี่ย ถึงเท่าไหร่มันก็ไม่ได้เนี่ย ไม่ได้ กูจะ ไม่ได้ทำไมไม่ได้ เฮ้ยอยากกินตาย เฮ้ยมันไส้ ไส้มันนานละ มันไส้มันนานละ มันไส้มันนานละกูจะต่อยหน้า GM ไอ้ห่า GM ส้นตีน GM ส้นตีน GM ส้นตีน กูจะ ฮะ จะเอามาทำไมหรอ เอามาทำไมหรอเราไม่อยากได้ อยากได้เสื้อมันก็พอ มึงเอามาทำไมหรอ มึงเอามาทำไมหรอ อยากได้เสื้อ เอามาทำไมหรอ มึงเอามาทำส้นตีอะไรหรอ เอามา ส้นตีอะไรหรอ กูถาจี แต่กูก็ไม่รู้ว่ากูจะเปลี่ยนชื่อว่าเฮียอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ชุดนี้กูก็ได้ครบแล้วนี่กูก็ได้ครบแล้ว กูจะให้สัตว์เลี้ยงกินอาหารทำไมล่ะกูอัปเกรดหมดแล้วค่ะ ไอ้ห่า ไอ้เหี้ย มึงก็ให้กางเกงกูมาทำเหี้ยอะไร เสื้อกูจะไม่มีอยู่แล้วเนี่ยมีน้อยกว่า ไอ้นี่อีกโอ้ ไปแลกของก่อน ดีกว่า อะไรวะ ปัญญาอ่อน
เอออีเนี่ย เด็กน้อย
ปัญญาอ่อนชวนกูเข้ามาหาพ่อมึงอะไอ้เหี้ย ปัญญาอ่อนกูจะสุ่มของค่ะไอ้สัตว์
You can't tie me down. Fire is shapeless.
มึงก็จะเชิญมาอยู่นั่นแหละไอ้ควาย กูไม่รับไอ้ห่า เนี่ยได้เสื้อ ไอ้เหี้ย เสื้อปัญญาอ่อนมากโอ้กางเกงก็ปัญญาอ่อนอ่ะ เสื้อปัญญาอ่อนมากกูจะเอาไว้ก่อน ปัญญาอ่อนมาก กูจะติดได้ทีสังเกตเบอร์ดีโคตรปัญญาอ่อนนะมึงดูดิไอ้สัส กูอยากจะคิดละ ทำไม่ได้ไงวะไอ้ห่า ดูดิปัญญาอ่อนมากแต่อันนี้ก็สวยนะไอ้เหี้ยนี่ก็สวยแต่ไอ้เหี้ยเนี่ยโคตรปัญญาอ่อน อันนี้ตัวเหลืองปัญญาอ่อน ขอโทษนะพี่ตัวหนึ่งหนูไม่ได้ด่าพี่เลย ไม่ด่าพี่ป่ะ เสื้อก็ปัญญาอ่อนเหมือนกันนะเนี่ย แต่กูก็อยากได้เหมือนกันนะ <laughs> เสื้อปัญญาอ่อนอะเนี่ย ไม่เอาค่ะกูจะเอาเสื้อ กูจะไปแว้นค่ะ ขอใส่แว้นแล้วกัน ซื้ออะไรอย่างดีวะก็ไม่ซื้อไงก็ กูเก็บเยอะเกินไปมั้งเนี่ย <laughs> ซื้อไปเลยสิคะ ซื้อใจค่ะกู แล้วก็ซื้อไปเลยค่ะ เอาไว้เล่น ซื้อ เอาไว้เล่น แล้วก็ เอา แล้วก็ซื้อไปเลยสิคะ <laughs> แล้วก็ซื้อไปเลยเอาลืม <laughs> แต่ไอ้กางเกงเหี้ยนี่เอามาทำอะไรเนี่ย <laughs> ก็เสื้อมันสวยจริงนะเป็นเสื้อวินอ่ะ ถ้าใครอยากได้ก็มาตามได้นะเนี่ย ก็คือเพื่อนกูค่ะ แล้วก็คือก็ โอ้ยเจ็บอีกแค่ สิ่งที่มีฉันใจ เธอไม่ต้องการ อีห่าเอ้ย เธอจะรักฉันฉันไม่มีวัน อาจเป็นหัวใจ กระชิดที่ฉันอยากได้แบบนี้นานแล้วนะ เนี่ยแต่กูก็ไม่ได้สักทีอะ อันนี้น้องรัก ปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อน คือจะเลือกอันไหนดีอะทุกคนช่วยเลือกหน่อยนะสดอะ วิ อยากได้อ่ะงั้นใช้ปลาฉลามละกัน ไหนดู ลองใช้ที่อะไร กูไม่เคยใช้ปลาฉลามสีม่วงเลย กูใช้แต่ไอ้ที่เพิ่มยากล่องยาเนี่ยเดี๋ยวกูจะลองไปใช้บ้างนะ